สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ ขณะนี้เราจะไปดูทางน้ำไหลนะคะ นี่นะคะเราก็ เดินไปแล้วนะคะ เดินไปแล้วนะคะ ก็จะมีพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะสองสองท่านนะคะ เดินไปด้วยกันนี่แหละค่ะ เนาะ นี่นะคะ ก็เดินตามกันนะคะ เดินตามกันนะคะ แล้วก็เดินชมวิวไปด้วยนะคะ ชมวิวทิวทัศน์ ต่างคนต่างกางร่มนะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเนี่ย ฝนตก แล้ว แอดจะพา เอฟ ซี ไปเที่ยวขนาดนี้นะคะ โอ้โห ดูนะคะ น้ำเยอะมากเลย แล้วถ้า แล้วถ้าฝนตกแบบ ติดติดกันเป็นอาทิตย์ โอ้โห จะไม่ท่วมหมดเลยเหรอแถวเนี้ย โห นี่นะคะ โอ้โห น้ำไปจากตรงนี้เอง แสดงว่าทางนี้ก็
เราเรากลับบ้านตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปเข้าที่นา
นี่นะคะนี่ค่ะ
ที่ที่เขานะคะ
นี่ค่ะ น้ำท่วมถนนจริงๆ
โอ้น้ำวนพี่เห็นไหม
โอ้ ย
โอ้
พี่เห็นนั่นไงน้ำวน
โอ้ยน้ำวนน้ำวน
ไหนไหนไหน
นี่นี่ตรงนี้
นี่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 
ไหนไหนไหน
นี่น้ำวนนะคะเนี่ย
โอ
นี่เขาเรียก้น้ำวน
ย
มาแล้วรถมาแล้ว
นี่ อุ้ยรถมาแล้ว
รถมาแล้วเอารถมาแล้วอ่ะ
ระวัง
นี่นะคะรถี่
น
ว้า
โอ้
ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอามาอีกคันหนึ่งมาอีก
มาอีกคันมาอีกคัน
มาอีกแล้ว
อ่ะ เอฟ ซี มาดูนะ เอฟ ซี มาดู
ว้าวว้าวไหม
นี่นะ เอาเราสีพ้นไหมพ้นไหม โอ้ นี่เห็นไหม โอ้
นี่อันนี้พามาดู
เราไปฝั่งโน้นไหม
ตรงนี้เป็นคลองเหรอ
คะ
ตอนนี้เรากำลังเดิน
ตรงนี้เป็นคลองเหรอ
เป็นคลองมาจากภูเขาพี่
ลุยน้ำ
เหรอ
ตรงนี้มันจะมันจะเป็นคลองมาจาก
โอ้
โอ้ถุงเท้าพี่เปียกหมดเลยนะเนี่ย
ภูเขา เป็นร่องน้ำธรรมชาติ
น้ำวนนี่
รองเท้าเปียกหมดอ่ะ
หนูถอดแล้ว
เนี่ยเนี่ย
อ่า
นี่นี่นี่
โอ้ยรถมารถมา
ระวังระวัง
โอ้
โอ้โอ้โห
โหน้ำวนนะคะ
ตอนนี้เรากำลังเล่นอยู่ในน้ำเลยนะคะตอนนี้
นี่นะคะ
เอฟซี
โอ
ค่ะน้ำวนน้ำวน
้ ว้านี่ โอ้โหนี่นะคะ
เหมือนเล่นน้ำสมัยเด็กๆเลยอะ
โอ้ย นี่นะคะ
นี่ค่ะแม่มาต่อยนะคะ กับพี่เฟื่องนะคะพอรู้สึกว่าสนุกสนานกับน้ำ
ค่ะ สนุกสนุกสนานจังเลยรองเท้าก็เปียกด้วยนะเนี่ย
เนี่ยค่ะเพราะมันเป็นน้ำน่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราพวกเราก็ยืนเล่นน้ำอยู่
พี่แอนถ้าน้ำแรงกว่านี้น่าเล่นเนาะ
อุ้ยนะคะ
นี่น่ากลัว
คิดถึงสมัยเด็กเลยเนาะ
สมัยเด็กๆพวกหนูไปเล่นอ่างนะโอ้ยสนุกน้ำวนอย่าง
เหรอ
อันนี้เนี่ยน้ำวน
นี้แหละ
ไม่กลัวใช่ไหม
ค่ะเนี่ย
ไม่ไม่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายภาพให้ดูนะ
อืม
แถวบ้านหนูมันไม่น่ากลัวมันไม่มีจระเข้
ไม่มีจระเข้หรอกกลัวน้ำป่าไหลหลากนะ
นี่นะคะน้ำวนตรงนี้
นี่ นี่ค่ะค่ะ
แล้วก็จะลง
นี่นะคะ
ดูแม่มาต่อยยืนนะคะดูแม่มาต่อยยืน
ไปสู่ร่องน้ำธรรมชาติแล้วก็เข้าทุ่งนานะคะ
นี่นะคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะอ่าดูนะคะเนี่ยค่ะ
อันนี้น่าจะเป็น อันนี้เป็น ตรงนี้มันจะมาสุดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วมันก็ลงไปตรงร่อง
ค่ะนี่ค่ะ อย่าลืมนะคะกดติดตามช่องเฟิร์นชาแนลหนึ่งหกแปดเก้าด้วยนะคะ
อ๋อ นี่นะคะ
นี่คือการรายงานสถานการณ์ตอนเช้านะคะ ล่าสุดเลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะมีน้ำใส่บูทด้วยเด้อจะไม่มีบูทค่ะเดี๋ยวเราต้องไปซื้อบูท
ซื้อให้ทันค่ะซื้อไม่ทันแล้ว
อ่าเราซื้อไม่ทันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อบูทเล็กๆมาใส่
ใครใครมีใครจะไปซื้อบอกด้วยเด้อแม่มาต่อยไม่เอามาขายเนาะ
นี่นะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะน้ำนะคะนี่ ระวังรถด้วยนะคะจ้าขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
นี่
นี่นะคะโอ้โห
อย่าเล่นใกล้เสาไฟโอ้
น้ำ น้ำเต็มทุ่งเลย
น่าอยู่มาก น่าเที่ยวมากเลยนะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะถอดรองเท้านะคะ
ส่วนโซนตรงนี้ก็จะเป็นภูนะคะ
น้ำเต็มทุ่งเลย
ล้างเท้าก่อนนะคะ
ภูเขา
นี่นะคะ อันนี้ อันนี้เขาเรียกภูอะไรแม่มาต่อย
ภูกระโล้นค่ะภูหัวโล้นภูเขาหัวโล้น
อ๋อ อ๋อ ภูกระโล้นใช่ไหม
ค่ะ
โอ้นี่
แล้วก็
พี่แอน
นะคะ
มาต่อทางด้านนี้ก็จะเป็นภู
ก๋วยเตี๋ยวถึงขอนแก่นยังโอเค
นะคะ
เหล็กไฟ
ค่ะเดินทางปลอดภัย
สวัสดีนะคะค่ะคุณ
จะตีกันโอ้จะไปได้จากคุณปู่ค่ะ
คุณอ้อมนะคะ สวัสดีนะคะ
แถวจังหวัดไหนครับพูด
นี่นะคะ
รอเรือสเรนสเรนสเรนจ้ะ
นี่นะคะ เรามาดูนะคะ บรรยากาศนะคะ ในยามเช้า
เดี๋ยวหนูจะไปดูน้ำวนน้อยๆตรงนี้
ฝนตก นี่นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำไหลมาจากภูเขานะคะ
เนี่ยค่ะนี่นะคะ โอ้นี่น้ำเนี่ยค่ะ
น้ำไหลมาจากภูเขาแล้วก็ไหลสู่คลองธรรมชาตินะคะนี่นะคะ
แม่มาต่อยกำลังจะเดินไปที่น้ำ นี่นี่น้ำมันไหล
เอาเห็นก้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังดูดูดูรถนะดูรถมาดูรถมานะ
สู่ สู่คลองธรรมชาตินะคะ
มันจะมีน้ำนะคะ มันจะมีน้ำเห็นไหมคะเนี่ยโอ้โหดูน้ำไหลน้ำวน
นี่นะคะ อ่ะ ให้ดูอีกทีนะคะ
เนี่ยค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดนะคะ
นี่นะคะน้ำไหลมาจากภูเขานะคะ แล้วก็
นี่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 เอฟ
ไหลลงสู่คลองธรรมชาตินะคะ
ซี
ก็ถือว่าน้ำเยอะมากเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะคะตก
อ๋อ ซีดูน้ำวนแล้วเนี่ย นี่นี่นี่
ตกตั้งแต่ตอนประมาณ แอนเมื่อคืนตกกี่ทุ่มนะ
ระวังฟ้าด้วยไม่มีฟ้าค่ะ ไม่มีฟ้านะไม่มีฟ้าร้อง
ตกแบบ แบบตกมาแบบถล่มทลายเลยนะคะ
นะคะไม่มีฟ้าร้องเด้อ
เมื่อคืนนี้นะคะ ตกตอนประมาณกี่ทุ่มนะ
โอ้ยตกทั้งคืนเลย แต่ว่าตอนกี่ทุ่มนั้นเราไม่รู้
น่าจะประมาณสองทุ่มสามทุ่มราวๆนี้แหละ
เออแล้วนักนั้นก็ตกมาตลอดเลย
ใช่ เพราะว่าแอดอยู่จนถึงเที่ยงคืนนะคะ เมื่อคืนก็เป็น อ่าเฝ้าเวรยามให้ลุงนะคะ อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านแอดในนี่นะคะ ก็พี่น้องยูทูบเบอร์พากันมาถ่ายนะ นี่นะคะ
น้ำวนแล้วค่ะนี่ค่ะน้ำท่วมนะคะลงน้ำค่ะ
สุดยอดมากเลยนะคะ
นี่ค่ะมีมวลน้ำมหาศาลนะคะที่ฝนตกติดกันสามครั้ง
นี่นะคะ โอ้ของออสค่ะ ตรงนี้ก็ท่วมทางอ่ะท่วม
มีเปล่าปลามี
เพราะว่าตรงนี้มันจะไหลลงสู่คลองธรรมชาตินะคะ
ปลามีเปล่า
นี่ นี่คลองธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ คลองธรรมชาติตรงนี้ก็จะไหลไป น่าจะไปบรรจบกันตรงสะพานนะคะ ตรงสะพานใกล้บ้านลุงเนาะไหนไหนไหน เดี๋ยว นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวรถมานะคะ
อ่าเราจะดูนะคะเราจะดูรถวิ่งนะ
เอาดูรถนะคะดูรถวิ่งนะคะดูรถวิ่งนะ โอ้นี่นะคะ นะก็พามาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่งดงามเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติที่สร้างสรรค์ขึ้นมาโดยที่มนุษย์เราไม่สามารถสร้างได้นะคะ
แม่มาต่อยว่ายน้ำนะคะ
เนาะเพราะว่าน้ำไหลมา
ค่ะ
จากธรรมชาติจริงๆ ปะ โอ้เสียงกบร้องนะคะ นี่นะคะคุณเฟื่องลงว่ายนะ โอ้แอดว่ายน้ำไม่เป็นนะคะถ้ายกสิบนิ้วเป็นอยู่โอ้นี่นะคะ ท่วมเลยขออภัยนะคะนี่
น้ำเข้าบ้านลุงเปล่าไม่เข้าค่ะน้ำไม่เข้านะคะ
นี่แอด
จ้ะ
นี่นะคะ
นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุด
น้ำไหลนะนี่นะคะ
นี่ค่ะเอาดูรถดูรถมาอีกรอบหนึ่งดูรถมาอีกรอบหนึ่งค่ะว่าน้ำมันจะ
นี่นี่นะคะ โอ้เปียกค่อยละล่ะ นี่นะคะ
ดูนะคะดูนะคะ เอาดูนะคะ เอฟ ซี ดูนะคะ นี่ค่ะดูนะคะรถมาแล้วรถมาแล้ว
นี่นะคะ โอ้นี่ นี่นะคะ โอ้พา เอฟ ซี มาเล่นน้ำ วันนี้พา เอฟ ซี มาเล่นน้ำ อาจจะนิกกี้วิ่งมาอีกแล้วนะคะ นะ เราก็พามาเล่นน้ำกัน
บ้านอยู่ไหนคะ
นี่นะคะคลองธรรมชาตินี่ดูนะคะก็จะไหลไปทางนี้นะ
นะคะเพราะว่ามัน
เนาะ คือสายน้ำอ่ะเราไม่สามารถที่จะ
ท่วม
รู้ได้ว่าเขาจะไหลไปทางไหนเพราะว่ามันเป็นคลื่นใต้น้ำที่มัน
เลยจะเล่นน้ำ
น้ำ
นิกกี้มา
เลย
นิกกี้กลับบ้านไปเร็ว
คือน้ำมันเยอะตอนนี้
นะคะ
พี่แอนให้ไอ้นิกเล่นน้ำ
รองเท้าบูทมาใส่
เอา
เลย
เรียกเรียกนิกกี้มาด้วย
ไปแล้วค่ะนิกไปแล้ว
นี่ค่ะมวลน้ำนะคะนี่ค่ะมันกำลังไหล ไหลไปนู่นลงเอ่อทุ่งนาค่ะแล้วก็ลงคลอง
นี่นะคะ
เดี๋ยวเรากำลังเดินกลับนะคะ